ถ้าใครไม่ได้มาตรงนี้นะคะ ถือว่าพลาดอย่างแรกเลยนั่นก็คือ หาดคุ้งวิมานนะคะ อ่ะ ใกล้จะไฟแดงแล้ว เดี๋ยวจะให้ถ่ายดูนะคะว่ามันเป็นยังไง
ปิดก่อนไหมเอาไม่ต้องปิดตั้งไว้เลย
ใช่ เฮ้ย มันยังไม่เขียวเลย แปลว่าเจ้าถิ่นเว้ย ไม่น่าเลย ว้าว ถึงแล้วจ้า วิมาน นะคะ จุดชมวิว ตรงนี้ กินปลาหมึกเปล่า นี่นะคะเรากำลังไปหาดคุ้งวิมานนะคะ แนะนำให้มาช่วงเย็นๆนะคะ เพราะว่าเราจะได้ดูพระอาทิตย์ตกดิน แต่อีกนานเลย แล้วก็ต้องขึ้นเขามานะคะ ตามรถคันข้างหน้าไปเลย เราขึ้นไปชมวิวก่อนไหมแล้วก็ค่อยมานั่งเล่นกันข้างล่าง
เราไม่ไปกินข้าวกันก่อนเหรอ
นั่งเล่นกันก่อนจี
โอเค ได้ เอ๊ะจุดชมวิวนั้นอยู่ตรงไหนอะ
นี่ไงใกล้ถึงละ
เนินนางพญาอะไรอ่ะเหรอ
อ่ะฮะ
รออ่ะผ่านไป ไปตัดเอาเอง
ได้ไง เห็นข้างบนนั้นปะ
อืม
ก็คนก็ก็โอเคก็ยังดีกว่าเมื่อวาน แล้วเมื่อลืน หาที่จอดรถได้สักทีนะคะ แต่เราจะ รอชมพระอาทิตย์ตกดินกันที่นี่นะคะ ไปโลด
ชั่วโมงเลยอะ
ชั่วโมงหนึ่งเลยเหรอ ออกไปยัง ได้ใช่ป่ะ นี่นะคะ คือ signature ของจังหวัดจันทบุรีค่ะ หาดคุ้งวิมาน ตรงนี้ชื่อว่าถนนเฉลิมพระเกียรติ
ตรงไหน
ที่เราพยายามมาคนน้อยๆแล้วนะเนี่ย แต่ก็ยังเยอะอยู่
นี่
แต่เราสองคนนะคะจะพาไปรีวิว จุดชมวิวเนินนางพญา ถ้าลงไปข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะหัวหัวแหลม
เนี่ยเหรอ
นี่ขึ้นไปข้างบน Come on ชิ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 
เหนื่อยกับการขึ้นมาก
น่าน่า มามาถ่ายรูปกัน ก็วันนี้ก็ยังดีนะคะที่มาในวันที่คนเขาไม่ค่อยมีกัน แต่ว่าที่นี่ก็มีคนถ่ายรูปเยอะตลอดค่ะ แต่เราต้องรอคิวก่อน คิดว่าคนจะไม่เยอะนะคะ แต่ ถ่ายมุมนี้ก็ได้ อ่ะ ตรงเนี้ยใครจะมาถ่ายรูปนะคะ ตรงเนี้ย คิวเยอะมากเลย บอกเลย เราถ่ายรูปกันเรียบร้อยละ แล้วก็จะไปเลย
ถ่ายกันนั่งใกล้ๆกันหน่อยเออ
ไปเลยครับ ไปเลย นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปหารถของเรานะครับ
เนี่ยตรงนี้สวยดี ตรงนี้สวย
อือฮึ
ถ้าไม่มีรถนะ <laughs> ถ้าไม่มีรถมันจะสวยมากเลย
รถเราก็เป็นหนึ่งในนั้น นี่นะครับก็คือ จุดที่เขาถ่ายรูปกัน นี่คือจุดที่เราจะเดิน ไหนๆข้างบนก็คนเยอะแล้ว มาตรงนี้แหละ เงียบมาก ว่าจะดูพระอาทิตย์ตกดินซะหน่อย มันตกตอน ห้าโมงห้าสิบเจ็ด ตอนนี้กี่โมง ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงยี่สิบห้า
หรอ อืม ก็ก็รออีกประมาณยี่สิบนาที แนะนำนะคะ ถ้ามาก็เอาเก้าอี้ปิกนิกหรือว่าเสื่อมานั่งนะคะ แล้วก็มานั่งดูพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้ ชี้มันจะแข็งอ่ะ ทุกคนก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้นะคะ นี่นะคะ มันก็อยู่เรียบๆแหละ หลังจากที่เราไปถ่ายรูปเสร็จแล้วอะเราก็ลงมา แล้วก็มาเดินเล่นแถวนี้ก็ได้ ตรงเนี้ยก็จะเป็นประมาณที่พักผ่อนนะคะ
อืม
มาเดี๋ยวเราลองเดินไปดูกัน ตอนนั้นนะคะที่ออยมาจำได้ว่าเอาหนังสือมาอ่าน นั่งเก้าอี้ชิลๆ บรรยากาศดีอะ slow life ฝุดๆนะคะ วันนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นการรีวิวพระอาทิตย์ตกดินที่ทุกคนนะคะได้สัมผัสบรรยากาศของเมืองจันทบุรีนะคะ ว่าที่นี่น่าอยู่มากเลยมีทั้งน้ำตกทะเลภูเขาทุกๆอย่างนะคะ อาหารก็อร่อยด้วย งั้นขอจบคลิปแล้วกันนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ เพราะว่าเราโมโหหิวกันนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วมาไม่ได้กิน เนี่ย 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 รีบเนี่ย รีบ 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 รีบ